มาดูกันครับ ติดไม่ติด อันนี้อายเขาหรือเปล่าไม่รู้ เปิดกุญแจ เงื่อนไขแรกคือเปิดกุญแจ เปิดเลี้ยวซ้าย ซ้ายเตือน ซ้ายหน้า ซ้ายหลัง เกือบเอาตัวไม่รอดอาจารย์ ปิดต้องดับนะ พอเปิดเลี้ยวขวา ขวาเตือน ขวาหน้า ขวาหลัง การติดต้องกระพริบ ถ้าติดไม่กระพริบก็ไม่สมบูรณ์ ติดหลอดเดียวก็ไม่สมบูรณ์ ติดและกระพริบไม่เท่ากันก็ไม่สมบูรณ์นะครับ อย่างเช่น เปิดเลี้ยวซ้ายกระพริบเร็วมาก แต่เปิดเลี้ยวขวากระพริบช้ามาก ก็ผิดปกติ แต่นั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคนะครับ อันนี้ฝากไว้นะ นี่คือการต่อวงจรไฟเลี้ยวแบบไฟเตือนไฟเลี้ยว2ดวง และถ้าเป็นไฟเตือนไฟเลี้ยวดวงเดียวล่ะทำยังไง เดี๋ยวไปว่ากัน โอเคนะครับ โอเคครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้วงจรมาแล้วใช่ไหม เราก็จะมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง เหมือนการต่อวงจรแต่แหละ เราต้องถามว่าอุปกรณ์เรามีครบไหมแบตเตอรี่แบตเตอรี่หน้าตาแบตเตอรี่ ต่อไปสวิตช์กุญแจสวิตช์กุญแจ ก็สวิตช์กุญแจเดียวกับวงจรแต่แหละ ต่อไป flasher ที่บอกไปนะ มีขั้ว B กับขั้ว L นะครับตัวนี้ ต่อไปก็เป็นพวกอะไรครับ สวิตช์ไฟเลี้ยวสวิตช์ไฟเลี้ยวก็ จริงๆเราเรียกว่าสวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านซ้าย ไม่ใช่ส่วนใหญ่อยู่ด้านซ้ายแหละ นะผมยังไม่เคยเห็นใครทำสวิตช์ไฟเลี้ยวไว้อยู่ด้านขวาเนาะ งั้นมันก็จะอยู่กับสวิตช์แตรด้วยนะครับ สวิตช์ก็คือตัวนี้ ตำแหน่งเลี้ยวซ้ายก็คือบิดไปกดไปทางซ้าย ตำแหน่งขวาก็กดทางขวา ตำแหน่งยกเลิกก็คือ off นะ ก็คือกด โอเคนะครับ นี่คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ต่อไปก็หลอดไฟเลี้ยวซ้ายหน้า หลอดไฟเลี้ยวซ้ายหน้า เวลามองก็มองมาตามขี่รถอ่ะ มีซ้าย มีขวา ซ้ายหน้าขวาหน้า ซ้ายหน้าขวาหน้า มีแล้ว ต่อไปก็ซ้ายหลัง ซ้ายหลัง ซ้ายหลังขวาหลัง ซ้ายหลังขวาหลัง ต่อไปก็ ไฟเตือน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันนี้เป็นชนิดแบบ เราเรียกว่าไฟเตือนไฟเลี้ยวสองดวง คือดวงซ้ายก็อันหนึ่งดวงขวาก็อันหนึ่งอย่างนี้เราเรียกว่าแบบแยก ถ้าแบบดวงเดียวเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงการเขียนวงจรเล็กน้อยเล็กน้อยโอเคนะครับตอนนี้เราได้อุปกรณ์ครบแล้ว ทีนี้เราจะมา wiring ละจะมาเดินสายแล้วนะครับ อันนี้คือเราได้วงจรแล้ว เอาละเราจะมาเริ่มกัน เลยนะครับ ขออนุญาตวางของแป๊บหนึ่งประมาณนี้ ครับมันจะวางไงก็ช่างครับสายไฟมันจะอยู่ยังไงก็ช่างสุดท้ายถ้าเรามีวงจรอยู่ในมือก็ได้นะครับ นี่วงจรคุณอาจจะเห็นไม่ชัด นะครับ ก็ขออนุญาตแล้วกันนะครับ วงจรนะครับ แบตเตอรี่สีแดง เราก็ต่อแบตเตอรี่สีแดง สีแดงบวกแบต ต่อไปยังสวิตช์กุญแจ ผมให้ตัวนี้สีแดงนะครับคืออันนี้ สีแดง ออกจากสวิตช์กุญแจ สีดำ สีดำ ก็ไปเข้า flasher flasher ในที่นี้ ตัวนี้ ซึ่งมันมีสีตรงอยู่แล้วสีเทาแต่ถ้าไม่มีก็ดูตรงนี้เป็นตัว B หรือตัว X ในนี้มันสีตรงนะครับเราก็ต่อสีเทา สีเทา ไอ้สีดำตัวที่ จากสวิตช์กุญแจใช่ไหมสายสีดำไปยัง flasher สีดำทำไมผมให้คุณท่องแบบนี้เพราะเนี่ยมันจะไม่ผิดพลาดไงเฮ้ยจากสวิตช์กุญแจสีดำทำไมไปเข้าสีเทาวะผิดดิมันดำต้องเข้าดำเห็นไหม ขนาดอาจารย์ยังพลาดได้เลยเดี๋ยวเราก็ถ้าเราพูดมันก็จะ จากสวิตช์กุญแจสายสีดำไปเข้า flasher สีดำเมื่อกี้มันเทามันแปลกดีอะดำมาเทาได้ไงวะ จากนั้นก็จาก flasher สายสีเทา
สายสีเทา
ไปเข้าสวิตช์ไฟเลี้ยว สายสี
ไฟเลี้ยว
เทา
เทาเหมือนกัน
ใช่ไหม เนี่ยถ้าเราไม่รู้สีลำบากอะต้องนั่งวัดแต่นี้เรารู้สีแล้วก็สบายเลยโอ้โหสีเทาก็อันนี้เองกระจอกมากเลย เข้าเลยสีเทา ปึ๊บก็สีเทาเจอแล้ว งั้นความน่ากลัวของวงการการเล่นสายไฟการเล่นวงจรไฟคืออะไรครับ มันมายั่วเยี้ยนี่อันไหนวะ แต่ในความเป็นจริงเราไม่ได้มีความน่ากลัวเลยเพราะอะไรครับ
เรารู้สี
เพราะเรามีวงจรเรารู้สีและจริงๆเนี่ยเราผิดนะเนี่ยสีฟ้านะต้องเปลี่ยน ต้องเป็นสีเทา ก็หาสีเทาใหม่ปึ๊บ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 เห็นไหมสีมันจะซีดๆหน่อยนี่คือสีเทา เราก็ต่อสีเทาอันนี้ นะ ความยากมันก็จะง่ายขึ้นถ้าเราเข้าใจวงจรและเรา รู้ว่า สัญลักษณ์ที่เขาให้มากับรถอ่ะ ก็คือสีเนี่ยมันบอกอะไรเรา สีเทาแล้วนะ เราจะต่อเลี้ยวซ้าย เราก็เอาอันบนเลย จากสวิตช์ไฟเลี้ยวตำแหน่งเลี้ยวซ้ายสายสีส้ม
ส้ม
เราก็หาสีส้มไม่เจอเนี่ยสวิตช์ไฟเลี้ยว สายสีส้ม
ส้มไหนส้มไหน
ไปเข้าไหนวะ อันบนสุดเลยเวลาต่อจากบนลงล่างซ้ายไปขวาบนลงล่าง ก็ต่อไปที่ซ้ายหน้า ซ้ายหน้า ซ้ายหน้านี้ก็สีส้ม เราไม่ต้องไปลื้อข้างบนหรอกครับเราดูปลั๊กตรงนี้บริการเนี่ยสีส้มปั๊บ ใช่ไหมบางคนบอกต้องลื้อไปถึงหลอดเลยลื้อไปเจอสีดำอีกงงอีก เราดูปลั๊กตรงนี้ก็พอครับจุดบริการอยู่นี้ปลั๊กบริการนี้อยู่ข้างล่างไม่ได้อยู่ไม่ต้องลื้อข้างบนหรอกครับ สีส้มเราก็ต่อสีส้มเลยปึ๊บ แล้วก็ออกจาก ไฟเลี้ยวซ้ายหน้า สีเขียวลงกาว
สีเขียวตรงกลาง
เราก็ต่อลงกาว สีเขียว ปึ๊บเราเจอแล้วเนี่ยปลั๊กด้วยกันเนี่ยสีเขียวเราก็ลงกาว ไม่ต้องลื้อไปถึงข้างในนี้นะ เราดูตรงปลั๊กบริการนี้ก็จบแล้วเขาออกแบบมาให้เรา ทำงานง่ายเราไปทำให้มันยากเอง เนี่ยเราก็ติดแล้วเนี่ยวงจรไฟเลี้ยวซ้ายหน้า อ้าวต่อไป ซ้ายหลัง เราก็กลับมาที่เดิม ซ้ายหลังนะครับเราก็กลับมาที่เดิม ซ้ายหลังก็กลับมาที่ตรงนี้ จากสวิตช์ไฟเลี้ยวตำแหน่งเลี้ยวซ้ายสายสีส้ม ต่อไปยังหลอดไฟเลี้ยว ซ้ายหลัง สายสีส้ม ซ้ายหลังอยู่นี่ ซ้ายหลังอยู่นี่ ก็ไม่ต้องลื้อไปถึงนี้ นี่จุดบริการอยู่ตรงนี้ เราก็ดู สีส้มอยู่ไหนวะดูตรงนี้สีส้ม สีส้มตรงนี้นะดูที่ต้นทางนี้นะปั๊บเราก็ต่อไป แล้วต่อมาจากสวิตช์อะไร สวิตช์
สีแต่สวิตช์ไฟเลี้ยวสีส้ม
สีส้มก็คืออันนี้จบ
มันรวมมา
แล้วก็ออกจาก หลอดไฟเลี้ยวซ้ายหลังสายสีเขียวลงกาว เราก็ต่อลงกาว ก็แค่นี้ ไม่ได้มีอะไรเลยเราก็ดูปลั๊กเนี้ยมีสีเขียวไหม ปึ๊บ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 เจอไหมดูหน่อย
นั่นไงตรงกลาง
ต้องมีนี่
ตรงกลาง
อันนี้ นะ สีเขียวตรงกลางเราก็ ต่อไปปุ๊บเราก็ต่อสีเขียวลงกาวก็ไปต่อจ้ำกับลงกาวนี่แหละ มีซ้ายหลังแล้ว ต่อไปซ้ายเตือนก็ไม่ต้องลื้อไปถึงหน้าปัดอีก ดูปลั๊กตรงนี้แหละ เราก็ดูครับ
ส้ม ส้ม
จากสวิตช์ไฟเลี้ยว
จากสวิตช์ไฟเลี้ยวซ้าย
ตำแหน่งเลี้ยวซ้าย สายสีส้ม เหมือนเดิม
อ๋อ
เราก็ต่อจากสวิตช์ไฟเลี้ยวตำแหน่งเลี้ยวซ้ายอันเนี้ย สายสีส้ม
ส้ม ตัวยาวเลย
ก็ต่อไปยัง หลอดไฟเตือนเลี้ยวซ้ายสายสีส้ม
สีส้ม
หาเจอไหม
ส้มส้มอยู่ไหน
นี่นะ นี่นะส้มนะ
ผมชิดเลย
ปึ๊บ ตรงกลางนี้โอเค ต่อไป เสร็จแล้ว ออกจาก หลอดไฟเตือนเลี้ยวซ้าย สายสีเขียว
อืม
ลงกาวสายสีเขียวเราก็ดูปลั๊กตรงนี้แหละมีสีเขียวไหม ปลั๊กที่ว่าเนี่ยมีสีเขียวไหม ปรากฏว่ามี อยู่ตรงกลางด้วย คือแหวกกลางนี่มา ก็ต่อไป ปึ๊บ ก็ลงกาว
กาว
นี่จบแล้ว ชุดซ้ายจบแล้ว ต่อไปชุดขวา ก็จากสวิตช์ไฟเลี้ยว ตำแหน่งเลี้ยวขวาเนี่ยจากสวิตช์ไฟเลี้ยวตำแหน่งเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาสายสีฟ้า
สีฟ้า
จากสวิตช์รู้ได้ไงทำไมปลั๊กนี้นี่ไงปลั๊กนี้มาจากสวิตช์เนี่ย ก็เลี้ยวขวาสายสีฟ้า ต่อไปยังหลอดไฟเลี้ยวขวาเตือน สายสีฟ้าก็ปลั๊กนี้ไงเนี่ยสวิตช์ไฟเตือนอยู่นี่ปลั๊กนี้ ทำไมมันฟ้าแต่ละฟ้าก็ไม่เหมือนกันนี่ฟ้าไฟเตือนไงก็เนี่ยมาจากไฟเตือน เราก็หาสีฟ้าให้เจอ ก็เจอแล้วสีฟ้าก็ต่อเข้าไป ต่อไปออกจาก ขวาเตือนสีเขียวลงกาวปรากฏว่ามันเป็นปลั๊กเดียวกันไง เมื่อกี้เราต่อไปแล้วแสดงว่ามันก็ใช้ต่อไปแล้วด้วยกันใช้ร่วมกันจบ ต่อไปจากสวิตช์ไฟเลี้ยวตำแหน่งเลี้ยวขวาสายสีฟ้า
ไฟ
ต่อไปยัง ขวาหลัง ขวาหลัง สายสีฟ้า ก็จากสวิตช์อีกสวิตช์นี่ไงเนี่ยสวิตช์อยู่นี่ ใช่ไหมสวิตช์อันนี้เราก็ไปเอาสีฟ้า สีฟ้าอยู่ไหนวะมองไม่ค่อยเห็นน่ะตาบอดสีแล้วเนี่ย สีฟ้าก็อันนี้
สีจิ้มไปแล้ว ขวา
ไปเข้า ขวาหลังสีฟ้า
ขวา
ไหนอะสีฟ้า สีฟ้าอันนี้ นะ เราก็ต่อสีฟ้าต่อเข้าไป จากหลอดไฟเลี้ยวขวาหลังสายสีเขียวลงกาวสายสีเขียว มันมาปลั๊กด้วยกันสีเขียวไปลงกาวแล้วเมื่อกี้ชุดปลั๊กร่วมกัน ต่อไปจากสวิตช์ไฟเลี้ยวตำแหน่งเลี้ยวขวาสายสีฟ้าสวิตช์อยู่นี่ ก็คือปลั๊กนี้ ก็สีฟ้า ก็ต่อสีฟ้า ปึ๊บ ไปเข้าขวาหน้า สายสีฟ้าก็เนี่ยขวาหน้ามีไฟหน้าอยู่นี่ก็ต้องขวาหน้าสีฟ้า อย่าไปตกใจนะครับเอ๊ะอาจารย์มันทำไมอยู่ตรงนั้นตรงนี้เราดูว่าเราต่อจากไหนไง ถ้าเราต่อจากไหนก็นั้นแหละ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ขวา สีฟ้า ปึ๊บ จบแล้วจากหลอดไฟเลี้ยวขวาหน้าสายสีเขียวลงกาวสายสีเขียวมันปลั๊กเดียวกันก็คือสีเขียวต่อไปแล้ว โอเคครับนี่ก็จบแล้วครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันครับว่า มันติดหรือไม่อย่างไร นะครับโอเคครับ เมื่อเราต่อตามวงจร มันไม่เป็นเหตุของการต่อวงจรผิด แต่การต่อวงจรแล้วทำไมไม่ติดมันเป็นเหตุของการที่เขามาหาเรา และนั่นคือข้อสรุปง่ายๆว่าเราไม่ได้ไปเรียนเพื่อไปต่อวงจรเว้ย เราเรียนเพื่อไปหาว่าไอ้วงจรที่เขาต่ออยู่แล้วเนี่ย ทำไมไม่ติด ก็เพราะมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมีปัญหาไง นั่นคือเหตุผลที่เขาต้องหาให้เราซ่อมงั้นเข้าใจผิดนะอย่ามาเรียนเพื่อแค่ต่อวงจร ต่อวงจรมันกระจอกมากแค่ต่อวงจรมันติดอ่ะ คำถามคือว่าเมื่อมันไม่ติดอ่ะคุณมองใหญ่ให้เล็กได้ไหมว่ามันเป็นที่ตัวไหนมาดูกันครับติดไม่ติดอันนี้อายเขาหรือเปล่าไม่รู้เปิดกุญแจเงื่อนไขแรกคือเปิดกุญแจ เปิดเลี้ยวซ้าย ซ้ายเตือน ซ้ายหน้า ซ้ายหลัง เกือบเอาตัวไม่รอดอาจารย์ ปิดต้องดับนะ พอเปิดเลี้ยวขวา ขวาเตือน ขวาหน้า ขวาหลัง การติดต้องกระพริบ ถ้าติดไม่กระพริบก็ไม่สมบูรณ์ ติดหลอดเดียวก็ไม่สมบูรณ์ ติดและกระพริบไม่เท่ากันก็ไม่สมบูรณ์นะครับอย่างเช่นเปิดเลี้ยวซ้ายกระพริบเร็วมาก แต่เปิดเลี้ยวขวากระพริบช้ามากก็ผิดปกติ แต่นั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคนะครับ อันนี้ฝากไว้นะนี่คือการต่อวงจรไฟเลี้ยวแบบไฟเตือนไฟเลี้ยว2ดวงและถ้าเป็นไฟเตือนไฟเลี้ยวดวงเดียวล่ะทำยังไงเดี๋ยวไปว่ากันโอเคนะครับ โอเคครับ